สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel เนาะคลิปนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามนะคะ หลายคนสงสัยว่าเผลอลบแอปเป๋าตังนะคะไปแล้วเนาะบนมือถือของเราเนี่ยบางคนก็มือถือพังไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถเข้าไปใช้งานได้ไหมเงินจะเข้าไหมนะคะ ก็คือเงินน่ะอยู่ในข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของเราดังนั้นเงินเข้านะคะ เราแค่ไปกดยืนยันนะคะ รับสิทธิ์เนาะสำหรับใครที่ลบไปนะก็โหลดมาใหม่นะคะ แล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะสแกนใบหน้าใหม่นะคะ ถ่ายบัตรประชาชนใหม่เนาะก็สำหรับใครที่สแกนแล้วถ่ายบัตรประชาชนไม่ผ่านอะไรประมาณนี้เนาะก็ลองเอา ยางลบนะคะ ลบตรงแถบ สีทองทองบนบัตรประชาชนที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ลบลบเนาะแล้วก็ลอง ถ่ายบัตรประชาชนดูนะ และสแกนใบหน้าดูเนาะหรือจะไปยืนยันตัวตนนะคะที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะคะ โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ ไปยืนยันตัวตนที่ตู้เนาะแล้วให้กลับมาสแกนใบหน้าใหม่บนมือถือนะคะ ถ้ายังไม่สำเร็จก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเลยนะคะ สำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะคะ ก็คือเป็นลูกค้าของกรุงไทยนั่นแหละค่ะ ก็สามารถที่จะโหลดแอปเป๋าตังมานะคะ แล้วก็ทำการ Connect นะคะ เชื่อมต่อด้วยรหัสของแอปกรุงไทย Next ที่อยู่บนมือถือของเรา ก็เข้าไปแบบง่ายเลยค่ะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องสแกนใบหน้า ไม่ต้องถ่ายบัตรประชาชนนะคะ แต่ทุกคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดแอปกรุงไทย Next มาไว้บนมือถือนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนก็คือถ่ายบัตรประชาชนสแกนใบหน้า ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ไปธนาคารค่ะ รับรองว่าได้แน่นอนนะคะ ก็มีอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือโทรศัพท์ของคุณแม่เนี่ยมันเป็นเครื่องเก่าแล้วแล้วแอปเป๋าตังนะคะ ก็เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่มาเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งโทรศัพท์เครื่องเก่านั้นไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปเป๋าตังใช้ได้แล้วเนาะรถก็แก้ปัญหาด้วยการใช้เงินตัวเองที่ในแอปเป๋าตังที่เป็นชื่อตัวเองเนี่ยหมดก่อนเนาะจากนั้นก็ลบทิ้งไปเลยค่ะ ลบทิ้งเสร็จแล้วก็โหลดมาใหม่ แล้วก็สแกนบัตรประชาชนที่เป็นของคุณแม่ แล้วก็สแกนใบหน้าท่านนะคะ ก็ แอปเป๋าตังก็จะโชว์เป็นชื่อคุณแม่ แล้วก็สามารถไป ใช้จ่ายได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะลบของคุณแม่ทิ้งนะคะ แอปเป๋าตังแล้วก็ โหลดมาใหม่ แล้วก็สแกนใบหน้าของรถนะคะ ก็คือ ถ้าใช้บัตรประชาชนเนี่ยก็จะสามารถเข้ามือถือได้ เครื่องละครั้งนะคะ โดยสามารถลบทิ้งแล้วก็เข้าใหม่ได้เนาะไม่มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการสแกนก็ติดต่อธนาคารนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆเนาะก็มาสรุปให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ หวังว่า ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ